สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ SleepShot นะครับ ไม่ได้ลงคลิปเอาต้องไปตีของเขาทำไมเลย ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับหลังจากที่คอมพังไปนะ ก็เลยต้องได้มาเล่นเกมในมือถือเฮ้ยนั่นมันบ้านคนนั่นน่ะ เฮ้ยบ้านคน เดี๋ยวค่อยไปสำรวจ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาทำกับดักต้นไม้กันนะทุกคนนะ ก็ไปก๊อปคอนเทนต์ต่างชาติมา เห็นมันถ้าทำดีว่ะก็เลยลองทำดูโอเคเขาทำอย่างนี้ใช่ไหมในคลิปอะ ทำอย่างนี้แล้วเขาก็ มันก็ตีสัก6ช่องอะตีสัก6ช่องอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย6ช่องอย่างเงี้ย แล้วก็ตีให้ลึกลงไปสัก3บล็อกนะครับทุกคน3บล็อกนะทุกคน จะพูดซ้ำทำไมวะ3หรือ4วะ3แหละ3แหละ4เปล่าวะ3แหละ3แหละคิดเยอะคิดเยอะ โอเคก็ตีไปอย่างนี้นะทุกคนนะแล้วเขาก็ ลงไปข้างล่างอย่างนี้ โอเค แล้วเขาก็หยุดบินก่อนหยุดบินก่อนแล้วเขาก็ทำการใส่ตรงนี้ลงไปอย่างนี้โอ้โหแล้วก็มีรถขายไอติมมาบีบเป๊กเป๊กเป๊กแล้วก็ทำการ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ redstone เปิดให้ redstone ทำงาน ก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็เหมือนกับว่าเจาะพื้นตรงนี้ วางระเบิดไว้ ให้มันดูแบบมีความแบบ อาลากัสกาเหี้ยอะไรของกูเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไป อัดระเบิดไปให้เยอะอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการเสริมสร้างบารมีให้กับแรงระเบิด โอเคหลังจากนั้นก็ทำการนะผมใส่ตรงนี้ปิดเข้าไป มาดูกันว่ามันจะได้ไหมนะทุกคนนะมาดูกัน โอเค ก็ เอา แล้วก็ทำการปรับเป็นสตีฟโง่ก่อน ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจผมเล่นในมือถือนะมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังด้วยแหละโอเคเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัย thank you เฮียอะไรกูเนี่ยโอเคก็อ่ะ มา เดี๋ยวต้องใช้ชีวิตแบบ roleplay สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะสตีฟตัวน้อยๆนะครับผมที่ตอนนี้กำลังหาต้นไม้ มาทำอะไรวะทำโต๊ะคราฟอยู่นะทุกคนนะว้าวดูต้นนี้สิโอ้โหนี่คือต้นไม้ที่เราใฝ่ฝันเลยอ่ะต้นเตี้ยต่ำ ขนดกดำใช่เลยอ่ะนี่แหละต้นนี้เลยใช่เลยอ่ะตีลองดูสิ ว้าวนี่คือต้นไม้ที่ผมใฝ่ฝันทุกคนนะ เป็นต้นไม้ที่ผมใฝ่ฝันมากๆเลยผมชอบต้นไม้อย่างนี้แหละมันเซ็กซี่ดีนะ มีเสียงอะไรแปลกๆอ่ะช่างมันเถอะเอาต้นไม้ดีกว่าโอ้กูแตก โอเค ประมาณนี้เลย เฮ้ยมันทำได้อยู่นะไม่มันดีเขาทำได้เออเขาทำได้แต่เราต้องทำได้เออมันก็ได้อยู่ เออแม่ stream นานแม่งเป็นเออเลยกู โอเคแล้วเราเกิดตรงไหนไหน เอ้ยเราไปหานั้นดีกว่าหาไอ้บ้านตรงนั้นน่ะ บ้านตรงนั้นน่ะนี่ก็เป็นซากอารยธรรมที่ผมแอบทำไปหลายครั้งมากเลยนะทุกคนนะแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะทุกคนนะ โอเคก็อัดคลิปไปหลาย take แหละ นี่คือตรงนี่คืออะไรวะเนี่ยเออรู้มากๆเลยดูดิ มันเป็นเหมือนบ้านคนอ่ะเฮ้ยนี่มันบ้านจอมเวท เฮ้ย บ้านจอมเวท เฮ้ยใช่ไหม เฮ้ยท่านเป็นจอมเวทใช่หรือไม่ ท่านบอกว่าเป็นแค่ชาวนาธรรมดา โอเคลองเฮ้ยโอเชโดเตียงทองคำเชดมันจอมเวท เชดจอมเวทว่าเชด เจจอมเวทว่าเชดเชดจอมเวทว่าเชด เชดต่อเท่เออ แต่ทำไมเหมือนเป็นชาวนาแล้ววะ <laughs> เหมือน แต่งตัวแม่งเหมือนชาวนาเลยเฮียโอเคขอจบเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะโอเคก็บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวถ้า มีคอมนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่น Minecraft แล้วกันนะ Minecraft 24 ชั่วโมงเนาะ stream Minecraft ไปเลย เออก็ชมได้เลยนะแต่ว่าอันดับแรกขอมีคอมก่อน <laughs> ไปละบ๊ายบาย